สวัสดีครับเพื่อนๆและอยู่กับเราสองคนในช่วงคนดวงดี วันนี้มาดูสิว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
อ่า
ได้รับรางวัลเบียร์นี่
เครื่องดื่ม
หนึ่งกระป๋องเครื่องดื่มหนึ่งกระป๋องนะฮะท่านละหนึ่งกระป๋องเพียงแค่
อ่า
คุณมี แบงค์ร้อยในกระเป๋า
แบงค์ร้อยนะ
ถ้าเราไปเขาเรียกว่าถ้าเราเดินผ่านแล้วเราทักทายกันเนี่ยแค่มีแบงค์ร้อยในกระเป๋านี่ได้เบียร์แล้วหนึ่งกระป๋อง
อ่า หนึ่งกระบอกรับไปเลยนะ
และมีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลครับเป็นรางวัลกระเป๋าช้างแคมป์นะครับตัวนี้
อันนี้รางวัลพิเศษนะ
limited เลยมีอยู่อันเดียวด้วยรางวัลเนี้ยผมจะให้ใครด้วยให้ใครที่พูดชื่อคำขวัญจังหวัดตัวเองได้
อ่า อ่า
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมจะพาไปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ ตรงทางเข้าแล้วกันนะพี่ๆนะเพื่อนๆนะด้านล่างเลยเอาเลยแบบว่าเข้ามาปุ๊บโชคดีเลยดีกว่าเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาครับ
ด้านล่างเลย งั้นไปข้างล่าง
ตามมานะพี่มาร์กนะตามมานะ แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอปุ๊บถามปั๊บมีปุ๊บเอาไปเลยปั๊บเด
อ่า
้
ถ้าเจอปั๊บปั๊บ
เอาไปเลยปุ๊บปุ๊บเอ้
เออ
เฮ้ยแต่ก่อนที่จะไปถึงหาผู้โชคดี
อ่า
คนดวงดีของเรามีเรื่องอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงพอดีเห็นป้ายโฆษณาหนึ่งเอ้าคอนเสิร์ตนะศิลปินที่จะมาเยือนช้างแคมป์ในซีซั่นนี้ของเราเริ่มจากเลยนี่
ประชาสัมพันธ์หน่อย อ่าฮะ นี่
ชวนน้องมาฟังลำป้ายแรกชวนน้องมาฟังลำวันที่2 มกราคม 69 กับวงพันลำนี
อ่า ปีหน้าเลยปีห่น้าเลย
จากบุรีรัมย์นะครับป้ายต่อมาป้ายต่อมา12 ตุลาเก๋าเซิม
เก๋าเซิมโคราช
ม่วนปะทะไทยรีมิกที่ช้างแคมป์ของเราวันนั้น3วงด้วย12นี่ต้องบอกนิดนึงนะว่า
อ่าฮะ
ว่างอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนิดเดียวเต็มแล้ว
อ่าฮะ
ไปกันต่อ
ไป
ป้ายต่อมา24 ตุลา
นี่
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังชุดเนี่ยกำลังเป็นกระแสกำลังเป็นข่าวมากๆเดี๋ยวจะดิวมาให้ได้ว่าเอาขอใส่ชุด
อ่าฮะ อ่า ขอใส่ชุดนั้นเลย
สามเหลี่ยมทองคำขอจะโชว์สามเหลี่ยมทองคำเลยนะยูกินะ
อ่า
24นะเป็นเพื่อชีวิตร่วมสมัยปะทะลำซิ่งร่วมสมัยนะครับกับยูกิไหทองคำนี่ไปกันต่อ
อ่า ไหทองคำ
นอกจากมียูกิแล้วยังมีข้าวเปลือกอีกหนึ่งวงสำหรับวันที่
นี่
24 ตุลา
วันเดียวกัน
นอกเหนือจาก24 ตุลาแล้วสัปดาห์นั้นยังมี23 24 25 ตุลา 3 วันรวด
อ่าฮะ จัดไป
ไปกันต่อไปกันต่อที่ป้ายต่อไป โอ้โหป้ายนี้แบบว่าเอ็นตามกระแสไปเลยนะฮะ
เอ็นตามกระแสลม
เพราะว่าล่าสุดนี่กินปลากระป๋องในสนามบินก็ยังเป็นข่าว
อ่า
กับวันที่5 ธันวาลำไยไหทองคำไปต่อไป
ไหทองคำ ไปต่อไปต่อ
มาถึงแล้ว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 
มาถึงแล้ว ใครกันใครกัน
ชายที่เขาบอกว่าเป็นจัสตินบีเบอร์แห่งวงการลูกทุ่งเมืองไทย
อ่า อือ
มาส่งเจ้าไว้ซัมนี่ลา
ปา
22 พฤศจิกาเบิ้ลปทุมราชที่ช้างแคมป์
โอเค เจอกัน
ไปกันต่อ
มา
18 ตุลา 18 ตุลา
ใกล้แล้ว
บางนัดฟิวเจอร์แบนด์ที่ช้างแคมป์เต็มแล้วเรียบร้อ
อา
ยบัตรหมดโซเอาโซเอา
เยอะ
ไปกันต่อที่ป้ายต่อมานะฮะยังไม่ขึ้นป้ายยังไม่ขึ้นป้ายเดี๋ยวพี่ไปใส่รูปโปสเตอร์ให้หน่อยแล้วกันนะฮะยังมีอีก2งานคอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่าฮะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ช้างแคมป์นะฮะมามีเยสเหนือเมฆการทลาปะทะทีมงานประธานห้าง
อ่า
หัวใจไซอิ๋วมาบุกช้างแคมป์
ปักตวนมาด้วย
บักตวนก็มาชุดใหญ่
อ่า
14 กุมภานอกเหนือจากนั้นยังไม่พอตึง 28 กุมภาส่งท้ายช้างแคมป์ช้างแคมป์
โอ้
End of Season วันสุดท้ายของช้างแคมป์นะฮะ
ใคร
คอนเสิร์ตใหญ่ส่งท้ายของเรามีมอคค่าการ์เด้น
อือฮึ
เรือกล้วยเขามีไว้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ที่มาโยกมาโยก
โยกมาโยก
นอกเหนือจากนั้นยังมีนมมีซอ
โอ้
คืออัปสราลงฟ้า
ลงปาก
นอกเหนือจากนั้นยังไม่พอยังมีข้าวเปลือกอยากเป็นพิเศษโลโซ
มีอีกเหรอ โลโซ มาด้วย
เท่านั้นยังไม่พอ
อ่าฮะ
เหนือเมฆกับการทลาขอเพลงมันๆหน่อ
วู
ย
้
เท่านั้นยังไม่พอ
มีอีกเหรอ
ยังมีมามีเอสด้วยเจ้าของบทเพลงอะไรนะผมจำไม่ได้เดี๋ยว
โอ้โห อ่ะ
ฝากมาฟังฝากมาฟังมาดูจริงๆที่ช้างแคมป์ดีกว่าฮะฝากไปด้วยครับกับ28
ฝากไว้ฝากมาดูมาดูมาดู
กุมภาพันธ์ หลังจากจบคอนเสิร์ตนะฮะหลังจากที่เราแนะนำคอนเสิร์ตแล้ว
ครับ
เราจะไปตามหาผู้โชคดีกัน
อ่า
ผู้โชคดีของเราวันนี้ง่ายๆแค่อะไรด้วยพี่
อ่ะ
แค่มีแบงค์ร้อยในกระเป๋า
อ่า
รับเบียร์ฟรีไปเลย 1 กระป๋องอ้าวและที่สำคัญมีรางวัลพิเศษด้วย
หนึ่งกระป๋อง อ่า
และเราถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหนถ้าเขาพูดชื่อ
ขวัญ
คำขวัญจังหวัดที่เขามาได้นะเราจะให้กระเป๋าช้างแคมป์เป็นของขวัญพิเศษให้ด้วยอีกหนึ่งอย่างนี่ไป
อ่า นี่ limited เลย
สวัสดีครับพี่พอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่ ออกกล้องได้ไหม ได้มาเลยมาเลยช่วงนี้เป็นช่วงคนดวงดีนะพี่นะ
ฮะ
ค่ะ
ง่ายง่ายง่ายๆแค่
ค่ะค่ะ
พี่น้องสองท่านนี้นะครับ
ได้ค่ะ
มีแบงค์ร้อยหรือเปล่า ใครมีแบงค์ร้อยรับเบียร์หนึ่งกระป๋องเลย
ยากเลย ท่านแน่มีด้วย
อันนั้นแน่
เลขว่า
มีได้ไงใช่ป่ะให้
ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลย
อ้าวมีถ้ามี
ทีตอนถามบอกไม่มี
รับไปเล
รับไปเลย
ย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่ก็มาจากที่ไหนกันครับมาจากที่ไหนกัน
ขอบคุณค่ะ
สมุทรปราการครับ
ประการจ้ะ
สมุทรปราการเป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
ดีมากเลยครับ
มากี่คน
10ค่ะ
10
10 คน
ครั้งแรกมา
ใช่ครั้งแรกค่ะ
ขอบคุณนะครับที่
เดี๋ยวจะมี 2 3ไปเรื่อยๆนะ
ช้างแคมป์ยินดีต้อนรับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นไงเพื่อนง่ายๆนี่ไง ง่ายๆมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าพี่ครับ พอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่
อ๋อครับพี่
ช่วงคนดวงดีนะพี่
อ๋อ
ถ้าพี่มีแบงค์ร้อยในกระเป๋าพี่เอาเบียร์ไปเลยหนึ่งกระป๋องมีป่ะ
โอ้ตายแล้ว ไม่มีพี่
ไม่มีเลยเหรอโอ้ก็ขอบคุณครับ
ครับผมโอ้จะได้ครับผม
มาจากที่ไหนครับเนี่ยมาจากที่ไหน
มาจากชัยนาทครับ
มาจากชัยนาทขับรถจากชัยนาทเลยเหรอ
ครับ ขี่ไปป้างมาครับ
กิโลกิโล
เอา โอ้น่าจะ200เกือบ200
โอ้ยเกือบมาตั้งเกือบ200ขี่รถมาตั้งไกลเฮ้ยเอาเบียร์ให้เขาตั้งกระป๋องมาโอ้ย
โอ้โหพี่ คอนเทนต์เลยพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ยินดีต้อนรับนะช้างแคมป์ยินดีต้อนรับครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
นี่ เสร็จปุ๊บเป็นไงแค่
ดวงดี
ไม่ใช่เราเห็น
เจอแล้วก็ดวงดีแล้ว
เขาขับรถมาเหนื่อยไงเราก็อยากจะให้ไงไม่ใช่อะไรหรอกโหใจร้ายว่าถ้าถามว่าโหมาจากชัยนาทแล้วจะไม่ให้น้ำกินสักแอะเลยเจ้าบ้าน
อ่า โอ้โห
ใช่ไหมเราต้องให้หน่อย
อ่า
ไปกันต่อ
ไปต่อ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่
ด้านในหน่อยนะ
ด้านใน เช็คอินยังพี่เช็คอินยัง
เช็คอินแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
มีบัตรตอนนี้พี่อยู่ร้าน
ไปกันต่อ
อันนี้
ดีครับ
ครับ
เราหน้าประตูเราจะหากินกับ เราไม่เอาคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะดีกว่านะเราเอา
เราที่แบบ
ที่เดินสวนผ่านกับเราเดียวนี่
จำอยู่
สวัสดีครับพี่ขออนุญาตครับพอดีถ่ายคอนเทนต์ช่วงคนดวงดีกันอยู่
อ๋อดวงดีอยู่แล้ว
สะดวกออกกล้องไหมสะดวก
ยังมองคุณอยู่นะเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะมาทักเราสักที
ง่ายๆวันนี้กติกาของคนดวงดีในวันนี้นะครับใครที่มีแบงค์ร้อยอยู่ในกระเป๋า รับเบียร์ท่านละหนึ่งกระป๋อง
เอ้า อ๋
ในกระเป๋าแล้ว
แล้ว
อ
เบียร์ให้ในกระเป๋า
ลุงมีเป็นปึกเลย
เออ
ก็แบ่งไปดิลูก
เห็นแล้วค่ะนั่ง ดูรายการคุณอยู่ยังบอกเอ๊ะเมื่อไหร่จะแจกเบียร์เรานะเนี่ย
เนี่ย ได้ไหมเหมือนกันได้
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ได้คนละกระปุกคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ อันนี้มาจากที่ไหนกันครับมาจากที่ไหน
กล้องเขาใหญ่
ปากช่อง
อันนี้
ปากช่อง
ค่ะ
มาจากสีคิ้วค่ะ
เขาใหญ่ สีคิ้ว
นี่สีคิ้ว
ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน
อำเภอทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หล่อทุกคน
นะ
เหนือกระลุงนิดนึงนะ
ใครเรียกลุงนี่ต้องขออนุญาตเรียกพี่ได้ป่ะนี่ขนมล่วงแล้วคุณพี่ ไม่เป็นไรคิดว่าเพิ่งจบมหาลัยมา อ่ะไปก็ต่อนะเดี๋ยวไปด้านในกัน เหลืออีกกี่ป๋อง5 กระป๋อง5 กระป๋อง เนี่ยฮะก็เป็น โซนที่เราเดินเข้ามาเขาเรียกว่าโซนเป็นลานกางเต็นท์ของช้างแคมป์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่เขา insert ภาพในวันกางเต็นท์ให้ดู นะครับ สวัสดีครับพี่พอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่ครับ คนดวงดี
ใช่
ถ้าพี่
ไปเลยครู
มีแบงค์ร้อยในกระเป๋าวะ
ฮะ
มีแบงค์ร้อยในกระเป๋าวะ
ไม่มีแล้วไปเยี่ยวก่อน ครูเอาเลย
เอาไม่มีโอดโอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ ไหนอยู่ตรงไหนอนง
เดินเข้าไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย
อันนี้มันเรียกว่าคนหนาแน่น มากนะครับวันนี้จำนวนคนที่มาวันนี้ที่ช้างแคมป์
ครับ
กางเต็นท์นะครับมีอยู่ประมาณ470 คน
อ่าฮะ
480 คนนะครับกางเต็นท์แล้วก็ สมาชิกที่ไปกลับเนี่ย
ไปกลับ
มีอีก100 กว่าคนรวมแล้วอ่ะหน้าเวทีมีอยู่600นิดๆนะฮะ600 คนนิดๆรวมเด็กรวมผู้ใหญ่ด้วย
อ่าฮะวันนี้สำหรับวันนี้ นี่เขาเรียกว่าโซนดี
อยู่โซน C ละ อะไรก็ เขาเรียกว่า ผู้คนเขาก็จะอยู่ตามเต็นท์เอาไม่เป็นไร เราเอาเดินให้เขาเดินสวนเราแล้วเราทักดีกว่าเป็นคนโชคดีจริงๆนี่มาอีกแล้ว
เนี่ยนี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ครับ พอดีถ่ายคอนเทนต์ออกวิดีโอได้ปะ ได้ปะ ได้ปะถ่ายคอนเทนต์
อ่า
ช่วงคนดวงดีอยู่ ง่ายๆพี่มีเบียร์มาแจกแค่ใครมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าตอนนี้รับเบียร์ฟรีเลยหนึ่งกระป๋องมีปะ
ได้ไหม ขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่โอ้ย
เราเปิดดูกระบอกเขาได้ไหม
เอาเปิดดูเปิดดู
ครับ
มี เอารับเบียร์เลยหนึ่งกระป๋องขอบคุณครับขอบคุณครับมาจากที่ไหนกัน
บาง
สมุทรปราการสมุทรปราการมาเยอะด้วยขอบคุณครับขอบคุณสมุทรปราการด้วยครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเอานี่
แล้วล่ะแล้วล่ะ
อุตส่าห์ได้ทักได้สบตากันแล้วพี่ถ่ายวิดีโอได้ไหม ออกกล้องได้ป่ะออกกล้องได้ป่ะพอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่ ช่วงคนดวงดีนะพี่นะ ใครมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าตอนนี้ นะรับเบียร์หนึ่งกระป๋อง
อย่างไว
หนึ่งคนหนึ่งคนขอบคุณครับ
มีกี่ใบแรกได้
ใบเดียว
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่มาจากที่ไหนกันครับ จากแก่งคอยนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจนะครับ <laughs> ไป
นี่ เดี๋ยวสองคนก่อนสองคนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พอดีถ่ายคอนเทนต์อยู่ ออกกล้องได้ป่ะ เป็นช่วงคนดวงดีนะครับใครที่มีแบงค์ร้อยในกระเป๋า
ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีเลยเหรอถ้ามีแบงค์ร้อยได้เบียร์กระป๋อง
ขอยืมหน่อยค่ะ เร็วขอยืมหน่อย
เอา ปลอบใจปลอบใจขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาไม่มีอ่ะสวยสวยแต่ก็ไม่เป็นไรเลยก็เรียกว่าเจอพวกเราก็โชคดีแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้รู้สึกว่ามีคนเรียกเรา
คนเรียก
ไปที่ทีมสุดท้าย ที่สุดท้าย ตรงนี้แล้วกัน ต้นว่าในตำนานต้นว่าในตำนาน นี่แหละครับที่
ต้นว่ามีเรื่องเล่า
ใช่นี่แหละครับตรงต้นว่าตรงนี้แหละ เอ๊ะใช่เต็นท์นี้หรือเปล่าครับพอดีใช่เรียกด้วย ครับถ่ายวิดีโอออกกล้องได้ใช่ไหมพี่ พอดีถ่ายช่วงคนดวงดีอยู่ ใครมีแบงค์ร้อยในกระเป๋าตอนนี้รับเบียร์ในกระเป๋า
เอามาเลยพี่ โอ้ยตายแล้วโอ้ยพี่โจ้เอากระเป๋าผมมา
มีอยู่สองกระป๋องพอดี
โอ้ตายแล้ว
นี่ครับพี่กระป๋องแรกขอบคุณครับ อีกคนนึงมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
เร็วเร็ว
มา
เอาไปได้ ร่วมกิจกรรมไง โอ้ย จบแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีเหรอพี่ไม่เป็นไรอันนี้เรากินเองแล้วกันนะ ชนแก้วกันหน่อยชนแก้วกันหน่อย ครับครับผม
หวานเจี๊ยบไหม โอ้
อันนี้มาจากที่ไหนกันครับ ผมมีรางวัลพิเศษให้ด้วย อีกหนึ่งรางวัล
เอาแบงค์อะไร
อันเนี้ย
แบงค์อะไรพี่
ยังไม่ได้มี
ยังไม่มีขายนะ
เป็นใบแรกเลยนะครับกระเป๋า Chang camp นะ เพียงแค่คุณพูดคำขวัญ จังหวัดสระบุรี ห้ามเปิด Google นะห้ามเปิด Google นะห้ามเปิด Google นะ
อะไรวะกะหรี่ปั๊บนมดีไอ้ไม่ใช่พระพุทธบาทพระพุทธบาทสุค่าเกิดป่าสักจรสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเสร็จนำรับแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดี ประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทาง
ขออีกทีขออีกทีหนึ่ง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 
ก็ได้มา
สองคนมาช่วยกันสองคนมาช่วยกันสองคนช่วยกัน
ไป ดังเลยเดี๋ยวมันจบ
พี่ถือไปด้วย สำหรับผู้โชคดีที่จะได้รางวัลกระเป๋า Chang camp ตัวนี้นะครับ ง่ายๆแค่คุณพูดคำขวัญจังหวัดของสระบุรี
สระบุรี
ก็คือนี่มาจากสระบุรีด้วยถูกไหมแล้วฟังคำขวัญจังหวัดสระบุรีเพราะว่า Chang camp เราอยู่สระบุรีด้วยฟังคำขวัญชัดๆช้าๆไป
พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยว
ท่องเที่ยว
หนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางค่ะ
เสียงดังๆกันสระบุรีหนึ่งที
หนึ่งเท เอารับไป
เอารับไปรับไปขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบ
ใบแรกเลย
คุณนะครับขอบคุณครับไป
ใบเดียวด้วย ครับ
ไม่
มันมีอันเดียวด้วยนะ
เรียบร้อยก็ จบไปนะฮะสำหรับ
สำหรับคนดวงดี
คนดวงดีในค่ำคืนนี้ในสัปดาห์นี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยอยากจะมาเป็นคนดวงดีอยากจะมาสนุกแบบนี้ก็
สัปดาห์นี้ เห็นพวกเราเดินอยู่ก็
ทักทายกัน
ทักทายได้
อาจจะไม่ได้มีเบียร์แจกทุกรอบของแจกทุกรอบแต่ก็เดินผ่านเดินอะไรก็เรียกทักทายได้
ทักทายกันได้ทำความรู้จักกันได้นะครับ
ถูกต้องนะครับเราคงจะต้องไปแล้ววันนี้เจอกันใหม่ EP หน้า
เจอกันใหม่ EP หน้าเสียงดังๆให้ช้างแคมป์
หนึ่งที